ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบมีเมนูอาหารเช้าหรือว่า brunch ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นเมนู plant based โปรตีนสูงทำง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีนะคะ มี 3 เมนูมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการทำ vegan mayo กันก่อน โบจะเริ่มจากการใช้นมถั่วเหลือง 1 ถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำเลมอน 2 ช้อนโต๊ะ จะใช้เป็นเลมอนสดหรือว่าเป็นเลมอนขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ กระเทียม 1 ช้อนชาค่ะ ใช้เป็นผงกระเทียมก็ได้นะคะ มัสตาร์ด โบใช้เป็นดิจองมัสตาร์ด 2 ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันรำข้าวนะคะ 1 ถ้วย ใส่เกลือลงไป 2 ช้อนชา แล้วปั่นจนเนื้อเนียนแล้วก็ข้นแบบนี้นะคะ ใส่โหลเก็บไว้อยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 อาทิตย์ เมนูแรกของเรานะคะเป็น vegan egg salad ค่ะ ตอนนี้โบจะใช้เต้าหู้แบบเป็นเนื้อนิ่มนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ตามด้วยหอมซอย แล้วก็ต้นหอม นี่โบจะใช้เป็นเกลือดำนะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับไข่มากที่สุด จากนั้นโบจะใส่ผงขมิ้นลงไปเล็กน้อยนะคะ เติม vegan mayo ที่เราทำเอาไว้ลงไปคนให้เข้ากัน ขนมปังที่โบจะใช้วันนี้นะคะ เป็นขนมปัง sourdough cranberry walnut ของหน้ายิ้มเบเกอรี่นะคะ ก็เอามา slice เองแล้วก็ grill ในกระทะค่ะ ที่เลือกใช้เป็นขนมปัง cranberry walnut เพราะว่ามันจะมีความหวานของ cranberry นิดนึงนะคะ
Oh, and now I'm just wishing that all my ambitions were misled.
จากนั้นใช้ vegan mayo ที่ทำไว้เหมือนเดิมค่ะ มาทาบางๆนะคะ บนขนมปังตามด้วย egg salad ที่เราทำเอาไว้นะคะ ก็เอามาทาลงไปเลย แล้วก็ประกบด้วยขนมปังอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นนะคะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้ก่อนทานก็เอาออกมา grill อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หั่นแบบนี้ค่ะ
I just wanna talk to you.
ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนทำง่ายมากๆ อร่อยด้วย เมนูต่อไปของเรานะคะ โบใช้เป็น chickpea pasta นะคะ ก็เป็นพาสต้าที่มีโปรตีนค่อนข้างสูง อันนี้โบใช้ของยี่ห้อ Pulse นะคะ เทนมอัลมอนด์ลงไปนะคะ จากนั้นใส่ chickpea pasta แล้วก็ต้มไว้ประมาณ 7-8 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะโบจะใช้เป็นตัวโบโลญญาของสปาฟู้ดนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เมื่อเส้นเริ่มจะสุกแล้วนะคะ โบก็จะใส่โบโลญญาที่เราหั่นไว้ลงไป ใช้เวลาอีกประมาณ 4-5 นาทีนะคะ แล้วก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบ โอเค เมนูต่อไปเมนูที่ 3 ของเรานะคะ โบจะใช้กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ใช้ 3 ลูก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากใช้เป็นกล้วยหอมเนี่ย ก็ใช้แค่ 2 ลูกก็ได้ค่ะ จากนั้นวันนี้นะคะจะมาลองสูตรใหม่ ซึ่งปกติโบไม่ได้ใส่เป็นผงโปรตีนนะคะ แต่คราวนี้โบจะใช้เป็น protein powder ของ Plantae นะคะ ผสมกับข้าวบาเล่ค่ะ จากนั้นใส่ผงฟูเล็กน้อยนะคะ 1 ช้อนชา ตามด้วยนมอัลมอนด์แล้วก็ปั่นให้เข้ากันค่ะ จะเห็นว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างข้นพอสมควรนะคะ
คือว่าเมื่อวานเนี้ยทำแป้งไว้แล้วใช่ไหมแล้วที่ทำอ่ะคือแป้งมันไม่ยอมสุกอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะเวลาที่โบทำแพนเค้กอันเนี้ยโบจะใส่ไข่หนึ่งฟองแล้วก็จะตีให้เข้ากันเพราะว่าไข่มันจะทำให้แบบทุกอย่างสุกอะทำให้แป้งสุกโบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครรู้คำตอบก็ช่วยมาแนะนำโบหน่อยนะแต่ว่านั่นแหละคือสรุปเมื่อวานนี้ทำแล้วแป้งมันไม่ค่อยสุกก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าจะใส่ไข่ลงไป1ฟองนะคะแล้วก็เอามาผสมแล้วก็เดี๋ยวลองไปทำแพนเค้กกันเลยนะคะ อันนี้คือเนื้อเนียนขึ้นเยอะ คือไม่ได้เนียนแบบนั้นแต่แบบมันฟูขึ้นนะทุกคน มันไม่ได้หนักเท่าเมื่อวานแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ work นะ ลองดู
เราจะมาเริ่มทำแพนเค้กกันเลยนะคะ คือเมื่อวานเนี้ยโบทำแล้วแป้งมันไม่สุกใช่ไหมทุกคน วันนี้โบเลยจะพยายามทำให้แป้งมันบางๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะซ้ำรอยจากเมื่อวาน ก็อาจจะดูแบนๆไปนิดนึง แต่ว่าวันนี้โอเคเลยนะคะ คือ รสชาติของแป้งมันจะมีความหวานพอสมควรอยู่แล้ว ซึ่งมาจากโปรตีน Plantae นะคะ ก็เป็น protein powder ที่โบทานอยู่เป็นประจำนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ารสชาติค่อนข้างดีแล้วทานแล้วท้องไม่อืดนะ ก็ไปลองกันดูได้นะคะ เดี๋ยวโบจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ และนี่นะคะแพนเค้กที่โบทำเสร็จแล้ว ก็จะค่อนข้างบางหน่อยนะคะ แต่ว่าเนื้อก็แน่นพอสมควรเลยค่ะ จริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เนื้อมันฟูๆเบาๆกว่านี้เนี่ย จะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์แทนก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ protein powder หลังจากนั้นนะคะ โบจะนำกล้วยมาหั่นเป็นชิ้น คือจริงๆแล้วโบเป็นคนไม่ค่อยถูกกับกล้วยหอมนะทุกคน เพราะว่าโบทานแล้วค่อนข้างจะท้องอืด ก็เลยจะชอบเป็นกล้วยน้ำว้ามากกว่า
My stomach hurts, man. Filling me up with all this negative energy and shit. Like, I don't even know. What's the point? Like, I don't even. You just make me feel like shit sometimes. I think you should start to know that because as soon as you do, you can start to accept that you're the piece of shit. You know, fuck you.
Yeah, running, running, got me gunning, gunning. Old school cat got me Sunny, funny how the rest gon' come in, come in. Funny how you back for the loving, loving. I got one too many tricks up my sleeve. I must leave. Overdose of empathy, my pops and me. More screenshots of me. The streets are free. Go ahead and take from me. Feeling right, out of line. Gotta hit my boy Ricky for the way up the time. Proud of driven, but it's nothing like the climb and grind. Take.